สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง
อืม
กับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผาน
แม่น
เกิดอีหยังขึ้นเรียกว่าข่าวด่วนพ่อใหญ่คำผาน
อืม
น้องไดมอนด์ฤทธิไกรเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
อืม
ได้ออกมาฮัลโหลโปรข่าวแจ้งข่าวด่วนให้
อืม
เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ได้รับรู้รับทราบกันทั่วหน้า
ว่า
ว่าจังใดตีแจ้งข่าวด่วนจากไดมอนด์เกี่ยวกับหมอลำไอดอลสองพี่น้อง
อืม อืม
นั่นก็คือตอนนี้ทางหมอลำไอดอลซีซั่นสองเนาะเพียงคำผานเนาะเพิ่นสิมีไลฟ์สดกลุ่มปิด
ครับ
แล้วก็ให้ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละได้มีการซื้อบัตรเข้าชมไลฟ์สดกลุ่มปิด
อืม
อ่าเพื่ออีหยังพี่น้อง เพื่อจะไปร่วมการโหวตศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ
อืม
หรือว่าทีมที่เจ้าของชื่นชอบนั่นเอง ซึ่ง เอฟ ซี บางท่านพี่น้องกะสิโหวตบ่ทันเป็นเด้
อืม
เฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้พ่อใหญ่ผาน
เฮ็ดจั่งใดน้อบอกกันน่ะ
เฮ็ดจังใดตีพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากร่วมกันโหวตเนาะพี่น้องเนาะส่งน้องไดมอนด์ฤทธิไกรเข้าไปอยู่ในอ่าเรียกว่าจังใดล่ะรอบลึกที่สุดจังสีแม่นบ่ส่งน้องเข้าไป
รอบ แม่น อืม
ตอนนี้สำหรับทีมของพี่บิวจิตรชริยาอ่ามีศิลปินทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านด้วยกัน
อืม
ซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นทีมของพี่บิวจิตรชริยา น้องไดมอนด์จะร้องอยู่เป็นคนที่ สิบห้า พี่น้อง
อืม
จากทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านแม่นบ่
เอาเท่าใด คัดเหลือ
อ่า จาก สิบเจ็ด ท่านนี่คัดเหลือห้าท่านพี่น้องเฮ็ดจังใดตีบาทที่นี่พญาผาน
โอ้ สี่คนคะแนนจากกรรมการ
ค่ะ
เอ่อ อีก อ่า หนึ่งโหวต หนึ่งเสียงก็คือจาก เอฟ ซี แฟนคลับโหวตเข้าไปเป็น Popular Vote
แมนค่ะ จากสิบเจ็ด คนเหลือ ห้า คน
อืม
สี่ คนจากคณะกรรมการ หนึ่ง คนคือจาก Popular Vote หรือว่า เอฟ ซี Fan Club ร่วมกันโหวตเข้าไป
อืม
แล้วเฮ็ดจังใดสำหรับ เอฟ ซี Fan Club พอ เอฟ ซี Fan Club แม่บางท่านอยากร่วมกันโหวตแม่นบ่พยาผาน
แม่น
อยากส่งลูกส่งเต้าเข้าไปรอบลึกๆแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นบาดที่นี่
อืม แม่นแล้ว
เฮ็ดจังซี่พี่น้อง
เฮ็ดจั่งใด
เข้าไปในหน้า Facebook เจ้าของ
อืม
พิมพ์เข้าไปเลย
อืม
หมอลำไอดอลสอง
อา
อ่ามันสิขึ้นมาเห็นกองข้อความบ่อยู่ด้านบนมุมขวา
อืม
พิมพ์เข้าไปจิ้มเข้าไปมองข้อความทักเข้าไปหาเพิ่นสิส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์เข้าไป
อืม
อีหยังก็แล้วแต่เพิ่นสิเด้งขึ้นเป็นคล้ายๆกับข้อความอัตโนมัติ
อืม อือ ๆ
ตอบรับเป็นกิจกรรมหมอลำไอดอลซีซั่นสองอีหยังเพิ่นก็สิเว้าไปนั่นล่ะ
อือ ๆ
อ่าแล้วเป็นจังใดทักเข้าไป อยากซื้อบัตรอืมอยากซื้อบัตรกลุ่มปิด
อืม
บัตรราคา เก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบเก้า
อืม
แต้มพญาผาน
แม่น
อ่าแล้วท่านก็สามารถพอตั้งแต่เพิ่นก็สิส่งเลขทงเลขที่บัญชีอีหยังมาจั่งซี้แม่นบ่
เพิ่นสิดึงเข้ากลุ่มเข้าหยังของเพิ่นเอง
อ่าส่งเลขที่บัญชีมาก็โอนเงินเข้าไป
โอน
โอนเงินเข้าไปแล้วเรียบร้อยก็
ส่งสลิป
ส่งสลิปเข้าไปให้เพิ่น
อืม
ส่งสลิปแล้วบาดที่นี่ก็เลือก
อืม
อ่าอยาก โหวตทีมใดอยากโหวตศิลปินคนใด
อืม อืม
พิมพ์เข้าไปแบบที่นี่พี่น้อง
โอ้โฮ
อันนี้ก็คือเป็นข่าวด่วนจากน้องไดมอนด์ฤทธิไกร
แม่น
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนาะพญาผานเนาะ
มื้อฮื้อนี่ตั่วนี่
มือฮื้อมือนี้วันที่ยี่สิบหกกันบ่
อืม
ยี่สิบแปด กรกฎาคมตรงกับวันอีหยังพญาผานมือนี้ยี่สิบหกศุกร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์โอ้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนก็หยุดได้บัดที่นี่
เออ
เอาไปร่วมกันโหวตเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
สำหรับหมอลำไอดอลสองอันนี้คือว่าข่าวด่วนจากน้องไดมอนด์ฤทธิไกร
แม่น
อ่าแอดมินหน่อยกับพญาคำผานก็เลยมาอ่าบอกพี่น้องนั่นแหละเป็นถือว่าเป็นกระบอกเสียงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
อ้าวแล้วเป็นจังไดหลายๆคนก็ว่าสำหรับหมอลำไอดอลสองเนี่ยเนาะ
อืม
เฮาสิเห็นทีมตอนนี้คือว่าอ่าโปสเตอร์ของเบิร์นเพิ่นบอกพญาผาน
อืม
ตอนนี้แต่ละทีมก็สิมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สิมีรูปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเดียวแม่นบ่
อืม
อ่าพี่บิวก็สิเป็นพี่บิวคนเดียวแม่นบ่พี่แอนก็สิเป็นพี่แอนคนเดียวแต่ว่าสำหรับทีมสีแดงหลายๆคนก็ว่าเอ๊ะคือมีรูปน้องอุ๋งอิงกับบอสโจจังซี่แหม
อืม อืม
เป็นหยังต้องมีน้องอุ๋งอิง
อืม
พ่อใหญ่คำผานคิดว่าจังได
อ้าว น้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่า อ่า สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นผู้ช่วยโคชเดะ
อืม
เออแล้วก็เป็นจุดขายของหมอลำ idol เลยล่ะไป
ของรายการเลยว่าซั่นเถาะ
แม่น เออ
ถือว่าเป็นศิลปินที่เรียกเรตติ้งของรายการก็บ่ผิดแม่นบ่
เอฟซี แฟนคลับบางท่านว่า ถ้าบ่มีอุ๋งอิ๋งข้อยบ่เข้าไป
อืม
อืม
เห็นอีหลีคอมเมนต์แบบนี้คือว่ารอเบิ่งอุ๋งอิง
อืม มี เออ
บ่แม่นปกติแล้วเฮาสิเห็นคือจังว่าหลายๆคนรอเชียร์ศิลปินแม่นบ่ที่ไปร่วมการออดิชั่นแต่ว่าเห็นคอมเมนต์เข้ามาในช่องหลาย
อืม อืม
รอเบิ่งอุ๋งอิงแต่อุ๋งอิงบ่แม่นศิลปินที่ไปออดิชั่นเด้พญาพานแต่หลายๆคนก็รอน้องเนาะรอติดตามนี่ล่ะเป็นหยังอันนี้คือในความคิดของเฮาทำไมต้องมีรูปอุ๋งอิงกับบอสโจเป็นหยังต้องมีน้องเอ่ออุ๋งอิงไปนำเห็นบ่หั่น
อืม แม่น อืม อืม ถือว่าเป็นจุดขาย
ทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ากับทีมบิ๊กก็สิเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเดียวเนาะ
อืม อืม
ทีมบิวจิตรชริยาก็สิเป็นพี่บิวคนเดียวทีมแอนอรดีก็สิเป็นพี่แอนคนเดียวแต่ว่าทีมโจโยมานินมีน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนำ
ขึ้นหราเลย
เป็นจังได
อ้าว
อ้าว
ว่ากันไป
สุดยอดอีหลีสำหรับกระแสของลูกสาวหลาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แม่น ถูกต้อง
อ่าแล้วบ่แม่นเฉพาะน้องไดมอนด์ฤทธิไกรเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนอยากร่วมกันโหวตอยากส่งเสริมศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ
อืม
ให้เขาไปรอบลึกที่สุดคือจังพี่ฝ้ายนิโรบลจังสิแม่นบ่
อือ ๆ ๆ ๆ
อ่าแล้วก็อีกหลายๆคน
อืม
ก็สามารถเข้าไปนี่ล่ะคือจังแอดมินน้อยเว้านี่ล่ะพี่น้อง
เออ แล้วก็ อ่า น้อง น้องเชอรี่
ค่ะ
อืม ภัทรธิดา หลานของบอสโจจั่งซี้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็ว่าโอ้
ค่ะ
สวยเสียงดี อ่าพร้อมที่จะสนับสนุนจั่งซี้แหม
ค่ะ ค่ะ
หลาย ๆ คน แต่ว่ามื้อนี้เรามาเว้าเรื่องพระเอกไดมอนด์ ฤทธิไกร
อืม
เอาเสียงมาวอน
เอา
ฝากเชียร์ไดมอนด์ฤทธิไกร
โอ้เกือบบ่รอด
ลูกพ่อไหมไทย พระเอกใหญ่หัวใจศิลป์
โอ้ยว่ะ
ช่วยกันดันให้น้องได้เป็นศิลปิน
โอ
โอ๊ย เสียงแหม
้
อือ
อันนี้คือดันสดบ่
แม่น โอ้ กูย้านเข้าหูอั่น
<chuckles>
อั่น นี่เด้ นักแต่งเพลงเด้กูยันอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์โทรหากูมื้อแลงนี่ล่ะกูว่า
นักแต่งเพลง ไม่รู้
เออ
โอ้ยเป็นตาเพิ่นอกนำอยู่ดอก
เออเอานั่นล่ะพี่น้อง
ไดมอนด์ว่าอิหยังอีกบ่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ เอฟ ซี แฟนครับอ่าค่อยตามไป support ไปตามสนับสนุนแม่นบ่ล่ะตอนนี้น้องไดมอนด์ยังไม่มีสังกัดพี่น้องอ่ากสิเห็นได้ว่าน้องกสิอ่านี่ล่ะไปประกวดหมอลำไอดอลอืมแล้วก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตกับพอเออ
ค่ะ ค่ะ อื ม หรือว่าการออกซิงเกิลเป็นอ่าเป็นเพลงอิหยังก่อเหล้ากลมสุดท้ายกับพี่นัทสุรศักดิ์
เป็น อืม แมน แล้วมื้อนี้ล่ะ
เป็นหยัง
ทางข่าวลูกทุ่ง
ค่ะ
เพิ่นได้รับเชิญเพิ่นได้อาสิวังได้สัมภาษณ์สัมภาษณ์ออนไลน์สัมภาษณ์ออนไลน์
สัมภาษณ์ ค่ะ อืม
น้องไดมอนด์แล้วก็น้องนัทสุรศักดิ์เกี่ยวกับนี่ล่ะเส้นทาง
อืม ค่ะ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างสิไปจังใดมาจังใดแล้ว
อืม
ซิงเกิลว่ากันว่าทำคู่กัน
อืม
อ่าเป็นซิงเกิลผลงานอีหยัง
ค่ะ
ปล่อยมือใดถ่าย เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
เออจังสี่กระแสตอบรับเป็นจังใดเรียกได้ว่างานนี้มี เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปอ่าเบิ่งไปคอมเมนต์นี่เพียบเลย
อันนี้เป็นเป็นสัมภาษณ์อ่าข่าวลูกทุ่งข่าวลูกทุ่งถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งเพจเนาะ
อืม แม่น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่เอฟอ่าที่แอดมินน้อยเนาะติดตามมาตั้งแต่สมัยเฮ็ด
อืม
YouTube เกี่ยวกับข่าวหมอลำใหม่ๆเลย
ใดที่มีกระแส
ค่ะ
อ่าผู้ใดที่อ่าสิว่าจังใดล่ะเป็นที่จับตาเพิ่นก็สิอ่ารับเชิญหรือว่าอ่ามีการสัมภาษณ์
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมออกสื่อของเพิ่นนั่นล่ะเออซึ่งก็เป็นเพิ่นสิแบ่งเป็นสองช่องตัวเออ
ถือว่า แม่นบ่
เออเป็นคล้ายๆกับอะไรไลฟ์สด video conference จังซี่แหม
อ๋อ
เออพูดคุยกันเพิ่นก็ถามสดๆเออ
อืม
คุยกันอืมเป็นจังใดจังซั่นจังซี่ซึ่งมื้อนี้ก็อ่าน้องนาสุรศักดิ์และก็น้องไดมอนด์ก็ได้รับเกียรติเออนี่ล่ะไปอ่าออกรายการเพิ่นโอ้
ค่ะ ถือว่าเป็นสื่อใหญ่ระดับประเทศอีกสื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ช่วยกันบ่ว่าสิเป็นอ่าผลักดันส่งเสริมศิลปินแม่นบ่เผยแพร่ให้ศิลปินเป็นที่รู้จัก
แม่น อืม อืม
ของเอ่อคนทั่วโลกว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่คำผาน
แม่น เออ
ถือว่าเป็นสื่อใหญ่ที่น่าเชื่อถือเชื่อถือได้ตั้งแต่กี้สมัยเฮ็ดข่าวหมอลำใหม่ๆ
แม่น เออ
ข้อยเข้าไปแกะข่าวนำรายการเพิ่นนี่ล่ะ
ติ
ประวัติผู้ใดเป็นมาจั่งใดถือว่าเป็นโอ้เป็นอาจารย์ข้อยเลยเดะสำหรับรายการนี้
อืม
เริ่มแกะข่าวเริ่มเฮ็ดข่าวศึกษาข่าวจากเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
อืมข่าวจากเพิ่นก็คือออกจากศิลปินนี่ล่ะ
ค่ะ
เออสัมภาษณ์กันจะๆเลยว่าจังซั่นซะเอาว่ากันไปซะตัวบัดทีนี้
อืม อ้าวอย่าลืมนะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่
อืม
ยี่สิบแปด กรกฎาคมพี่น้อง
อืม
อ่าผู้ใดหากชื่นชอบ ติดตามเนาะก็เข้าไปร่วมกันโหวตสำหรับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรพี่น้อง
อืม อืม
อ้าวจังสั่นบ่
แล้วก็ฝากผลงานซิงเกิลล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะคู่กับน้องนัทสุรศักดิ์เรากลมสุดท้ายเพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียวโอ้
ค่ะ ค่ะ เหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ้ยเอามาส่ำนี้ล่ะพญาพาน
<laughs> โอ้
เอาจังสั่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้แอลข่อยเขียนเลยว่าครับ